สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาติดตั้ง จี พี เอส นะครับผมวันนี้จะเป็นตัว โตโยต้า วีลอส นะครับผม วันนี้ก็ได้นัดกับทางลูกค้าติดตั้งกันนอกสถานที่เลยทีเดียวนะครับผม เรามีบริการอยู่ทั่วประเทศนะครับผมเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เรียกใช้บริการได้ครับผมก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะติดตั้งเราต้องเช็คระบบไฟที่หน้าปัดเรือนไมล์ของรถลูกค้าก่อนนะครับผม เพื่อ ป้องกันนะครับผม การเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผม การติดตั้งเราเราจะใช้สายไฟสีแดงนะครับผมเป็นไฟตรงแล้วก็สายไฟสีขาวเป็นไฟออนสีดำลงกาวนะครับผมเราจะติดตั้งใช้แค่สามเส้นนี้นะครับผมเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วเราก็จะซ่อนตัวเครื่องไว้ในที่ลับตานะครับผม หาได้ยากนะครับผมสำหรับการ โดนถอดนะครับผม เมื่อติดตั้งเสร็จเราก็จะสามารถเรียกดูรถผ่านแอปมือถือได้เลยนะครับผมผ่านแอปพลิเคชันสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ล็อกอินติดตามรถได้แบบออนไลน์เรียลไทม์ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็สามารถดูข้อมูลย้อนหลังได้ถึง สามปีนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เรามีโปรโมชั่น ให้เลือกมากมายนะครับผมให้เหมาะสมกับการใช้งานของท่านนะครับผมสามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ